สวัสดีค่ะท่านผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้น้อง วี พีซ จะมาเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่าน คัดแยกเพชรพลอยกันค่ะ ทุกท่านรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงเรียกขยะว่าเพชรพลอย เพราะขยะทุกชิ้น ถ้าแยกดีก็มีคุณค่า อีกทั้งยังเป็นทางมาแห่งบุญ และสามารถยกใจของเราให้สูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ จากงานวิจัยพบว่าคนไทยมีค่าเฉลี่ยในการผลิตเพชรพลอยคนละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อวัน เพราะฉะนั้นในวันงานบุญโดยเฉพาะงานบุญใหญ่ที่พวกเรามาสั่งสมบุญร่วมกัน ก็จะช่วยกันผลิตเพชรพลอยเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าหากพวกเราทุกคนร่วมใจกันคัดแยกเพชรพลอย ก็จะทำให้การจัดการกับเพชรพลอยจำนวนมากเหล่านั้น เป็นไปด้วยความรวดเร็ว สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ หมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ โลกเราก็จะน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หนูเลยจะมาแนะนำค่ะว่า การทิ้งเพชรพลอยในวัด เราแยกประเภทกันอย่างไร วัดของเราแยกเพชรพลอยออกเป็นสี่ประเภทค่ะ หนึ่ง เพชรพลอยประเภทเศษอาหาร สังเกตที่ถังสีน้ำเงิน ป้ายสีเขียวนะคะ เพชรพลอยประเภทนี้ได้แก่ ข้าว ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ ยกเว้นกระดาษทิชชู่นะคะ เปลือกมะพร้าว หรือกระบอกข้าวหลาม ก็ยกเว้นนะคะ เพราะย่อยสลายยากค่ะ และและและหากเป็นถุงเศษอาหาร เราจะไม่ทิ้งทั้งถุงนะคะ เราจะเทเศษอาหารลงในถังเศษอาหารก่อน แล้วค่อยนำถุงไปทิ้งที่ถังประเภททั่วไปค่ะ ต่อมาประเภทที่สอง เพชรพลอยประเภททั่วไป สังเกตที่ป้ายสีน้ำเงินค่ะ เพชรพลอยประเภทนี้คือเพชรพลอยที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น ถุงขนม กล่องโฟม หลอดดูดน้ำ และกล่องใส่ขนมต่างๆค่ะ สาม เพชรพลอยประเภทรีไซเคิล สังเกตที่ป้ายสีเหลืองค่ะ เพชรพลอยประเภทนี้คือเพชรพลอยที่ถ้าเราแยกดีก็สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น ขวดน้ำ แก้วพลาสติก กล่องนม กระป๋อง กล่องลัง กระดาษมีราคา และถุงน้ำอโนดาต ก็ทิ้งในถังนี้นะคะ อย่าลืม เทน้ำ เทเศษอาหาร ออกให้หมดก่อนทิ้งนะคะ ขอแอบบอกว่า พี่ๆที่โรงคัดแยกเพชรพลอยของพวกเรา เขาแยกละเอียดมากเลยล่ะค่ะ สำหรับกระดาษและกล่องลัง ให้พับให้ดี แล้ววางไว้ข้างๆถัง กระดาษจะได้ไม่เปียก และสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ค่ะ สี่ เพชรพลอยอันตราย เช่น หน้ากากอนามัย หรือทิชชู่ที่เปื้อนสารคัดหลั่ง ชุดตรวจ เอ ที เค เพชรพลอยประเภทนี้ให้ทิ้งในถุงสีแดง เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน เพชรพลอยเหล่านี้จะถูกกำจัดแบบพิเศษ ดังนั้นเราจะไม่ทิ้งเพชรพลอยอื่นๆ ในถุงสีแดงใบนี้นะคะ เมื่อทุกท่านเอาบุญคัดแยกเพชรพลอยตั้งแต่ต้นทางมาเรียบร้อยแล้ว จะมีน้อง วี พีซ คอยช่วยแนะนำและอำนวยความสะดวกเรื่องการแยกและทิ้งเพชรพลอยอยู่ที่บริเวณถังเพชรพลอย ซึ่งจะอยู่ตามแนวขึ้นลงบันไดและแนวลิฟต์ค่ะ การคัดแยกเพชรพลอยมาตั้งแต่ต้นทาง นอกจากเป็นการยกใจของเราให้สูงขึ้น ประณีตขึ้น เพิ่มพูนคุณธรรมในตัว ก็จะช่วยให้การทิ้งเพชรพลอยเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ หนูขอน้อมนำโอวาทของคุณครูแม่ใหญ่มาฝากทุกท่านค่ะ ให้ทุกคนฝึกฝนใจ ให้มีสติในทุกๆกิจวัตร กิจกรรม โดยเฉพาะการคัดแยกเพชรพลอยสำคัญนะ ให้ทุกคนช่วยกันคัดแยกเพชรพลอย เพราะเป็นการฝึกฝนใจ ให้หยุดนิ่ง เข้าหลักคือ มีสติกับสบาย เป็นการทำสมาธิ ผ่านการคัดแยกเพชรพลอย ซึ่งเป็นการฝึกสมาธิ จะได้มีสติกับสบาย ทำด้วยความสบายใจ ให้เรารู้ว่าเรากำลังจะทิ้งอะไร ทิ้งอย่างไร จิตเป็นสมาธิ เพราะเป็นทางมาแห่งบุญของเรา ใครคัดแยกเพชรพลอยแล้วปลื้ม ขอให้รวย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ช่วยกันคัดแยกเพชรพลอยนะคะ สาธุ